โอกาสต่อจากนี้ไปก็ขอให้ทุกท่านทุกคนตั้งอกตั้งใจ คือวันนี้เป็นวันพระเป็นวันศีลเป็นวันสำคัญในทางพระพุทธศาสนา บรรดาพวกเข้าทุกๆคนซึ่งอยู่ทางไกลก็อุตส่าห์พยายามมา เพื่อหาความสงบจิตสงบใจ เรียกว่ามาทำบุญสุนทาน มันบ่ได้ยังมากก็มาตั้งแต่ร่างกายจิตใจก็ยังดี ส่วนวัตถุของซึ่งเป็นเครื่องอามิสทานต่างๆเนี่ยก็ตามกำลังศรัทธาภายมัน แต่เรื่องใหญ่เฮา ก็มุ่งหมายก็เมื่อ มาเพื่อ ฝึกหัดอบรมเอาจิตเอาใจของเฮา ซึ่งเป็นของมีประจำอยู่ในตัวของเฮาทุกวันเวลา แต่เรื่องของจิตใจเนี่ยสิเป็นเหตุ ให้สร้างบาปสร้างกรรมได้หลายใหญ่ๆก็มีจนถึงอนันตริยกรรม บางคนผู้กับฝึกหัดจิตใจของเพิ่นเนี่ยเป็นผู้ที่มีความรู้ความรัก ยกระดับจิตใจขึ้นไปสู่ภูมิธรรมขั้นสูง จนได้สำเร็จมรรคผลนิพพานก็หลาย ก็เนื่องจากการฝึกหัดเอาจิตเอาใจของตัวเองนี่แหละ แต่โดยมากบางคนก็มาสิปล่อยไปตามอารมณ์ของจิต ตามอารมณ์ของโลกก็เลยวิ่งกันด้วยทั้งวันทั้งคืนตามสัญญาอารมณ์ต่างๆจิตใจบ่มีเวลาได้พักผ่อนบ่ได้กำลัง พิจารณาเห็นตั้งแต่ด้านทางนอก ส่วนในด้านทางในอันลึกลับซึ่งมีอยู่ในจิตใจของเฮาคือธรรมชาติรู้ชนิดหนึ่ง ซึ่งสิงอยู่ในร่างของแต่ละคน เฮาก็รู้ตั้งแต่ตามประเพณีโลก ฉะนั้นในทางพุทธศาสนาเพิ่นจึงพยายามให้ศึกษาให้อบรม ทั้งอบทั้งลมนะ อบให้มันสุขให้ใจมันสุขใจมันยัง สะเยอสะย้านเห่อเหิมวิ่งเต้นไปตามสัญญาอารมณ์ต่างๆมากสิเลื่อยไปตามสัญญาเก่าๆฉะนั้นหลักการของพระพุทธองค์มันจึงสอนไว้อย่างดี เพื่อให้บรรดาทุกท่านทุกคนจะเกิดขึ้นมาในโลก ที่อยู่โลกใดก็ตามตลอดถึงเทวโลกพรหมโลก หรือในส่วนอรูปภพก็ต้องอาศัยธรรมะเป็นเครื่องอยู่ เพราะธรรมะนี่เป็นของจำเป็นอยู่ ทุกชีวิตทุก ชาติทุกภพ หรือทุกกับทุกกันก็ต้องอาศัยมีธรรมะเป็นหลักใจ เป็นของที่ไม่อยู่ตลอดเวลาบ่มีเป็นของบ่กลายเป็นของเก่า เพราะของเรานี่มันเปลี่ยนจากจิตใจของเฮานี่แหละ ให้มาเป็นธรรมะ ถ้าหากมีธรรมะในจิตใจแล้วอยู่ร่วมกันหลายไปไหนก็บ่ค่อยมีการทะเลาะเบาะแว้งกัน บ่มีการอิจฉาอาฆาตพยาบาทจองเวรกันต่างคนก็ต่าง มองกันโดยเมตตาปราณีสงสารซึ่งกันและกันไม่ได้ว่าผู้ น้อยผู้ใหญ่ผู้หญิงผู้ชายไผก็ตามดอก ซึ่งได้มาเกิดขึ้นมาในโลก ก็เพื่อจะมาสร้างคุณงามความดีด้วยกันหมดทุกรูปทุกนาม แต่แล้วบางคนก็บ่ได้เข้าอกเข้าใจบ่ได้ศึกษาอบรมก็ปล่อยไปตามความรู้ ซึ่งมันมี ได้ที่เคยได้รู้ได้เห็นได้ยินได้ฟังอันนั้นแหละ แต่ว่าหลักการของพระพุทธองค์เนี่ยเพิ่น ไปค้นคิดพินิจพิจารณาในตัวของพระองค์เองเนี่ย ที่แรกก็ศึกษานโมอยู่ยังอาราลดาบสอุทกดาบส แต่พวกเรานี่เป็นดาบส อยู่ในขันโลกบ่ทันพ้นไปจากโลก นับตั้งแต่ภาวะกระพรมลงมานี่ ต้องหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงไปเที่ยวเกิดเที่ยวล้มเที่ยวตายกันอยู่ซั่นน่ะ จนแผ่นดินสูงขึ้นก็เนื่องจากคนนี่แหละมาทับถมอยู่ในแผ่นดินซึ่งต้นไม้ต้นไหล เกิดมาจากนี้ก็ถมจากนี้ก็สูงขึ้นไปนำ ฉะนั้นซั่วว่าพระเจ้าองค์หนึ่งมาเกิด อันนี้ก็สูงขึ้น แต่ละบางองค์ก็สูงขึ้นหลายในแผ่นดิน เพราะเรามาทับถมด้วยนี่หลาย ก็เนื่องจากคนบ่รู้จักหนทางไปนึกว่าเกิดขึ้นมาแล้วก็ตายตายแล้วก็มาเกิดอยู่บ่อนอื่นมีอยู่ บ่อนไปบ่อนบ่เกิดบ่มีทุกข์บ่มียากพระพุทธองค์สอนไว้อย่างดี แต่โดยมากคนเฮาบ่เคยสนใจเท่าไรหรอก ได้ยินได้ฟังก็ฟังแบ่งซั่นล่ะ แต่เราก็ว่ามันอยู่อื่นไกลอยู่ในตัวของไผของมันมันมาอยู่บ้านนั่นเมืองนี้ ฉะนั้นวิธีการต่างๆในเรื่องการฝึกหัดเป็นเรื่องสอนได้ตามประเพณีที่เฮาได้เคยได้เห็นได้ฟัง ได้ยินมา ผู้ที่อยากฝึกหัดดัดแปลงเพราะเป็น สาวกของเพิ่นเพราะเป็น อุบาสกอุบาสิกาของพระพุทธศาสนา ก็จะต้องมีตั้งแต่พระไตรสรณคมหรือมีศีลห้าประจำนี่เป็นข้อกฎขั้นต้นสำหรับฝึกกายฝึกวาจา ศีลห้าไปก็จะมาจากตัวปานาอาทิตย์หน้ากาเมมุสาสุราให้งดเว้น แต่แล้วว่าพันนี้ก็ว่างดนี่นะก็ปล่อยไปตามสัญญาอารมณ์ของเจ้าของล่ะสำหรับคนทั่วโลก นอกนั้นก็มีรักษาศีลแปด ใน6-7 วันเอามือหนึ่งขันมาเห็นว่าให้ได้คุมเอาทุกวันก็ยังได้ ศีล10นี่ก็ยังมีอยู่จังสามเณร อันนี้ก็เป็น สิ่งหนึ่งที่ได้ตัดออกซึ่งความบ่ดีในปฏิกิริยาความประพฤติ กิริยามารยาททุกอย่างก็สะสางออกไปให้มันเป็นไปในด้านศีลธรรม นี่ก็เป็นวิธีการที่ฝึกจิตใจคือกัน ออกจากหันแล้วก็ยังมีการ <coughs> มายับยั้งชั่งใจของตนให้มีความสงบ มีความสงบคือบ่ได้คิดไป ในอารมณ์ต่างๆอยู่ในจุดใดจุดหนึ่งซึ่งเฮากำหนดให้ ไม่ สิกำหนดอยู่ในมุมใดได้หมดคือจังในโลกปัจจุบันนี้มีหลายแบบ อย่างพวกหนึ่งก็กำหนดถึงพุทโธก็มี พวกหนึ่งที่กำหนดถึงอัฐิธาตุก็มี พวกหนึ่งกำหนดลมหายใจเข้าออก พวกหนึ่งกำหนดได้หมดในอารมณ์40อย่างในกรรมฐาน เพื่อเป็นการผูกจิตใจไว้ในสิ่งที่เฮากำหนดอันนั้น หรือถ้าเก็บก็อยู่น้ำเก็บนั่นก็ยังได้ แต่ว่าสิตายก็อยู่น้ำตายนั่นก็ยังได้ว่าจะให้อยู่ในจุดเดียว บ่ให้วิ่งไป ทางนั้นทางนี้ให้อยู่ในจุดที่เฮากำหนดให้ หรือว่าเฒ่าว่าแก่ว่าเก็บว่าปวดว่าไหนว่าได้หมดนึกได้หมดแต่ว่าให้อยู่ในความนึกของเฮาที่เฮานึกไว้ เพื่อดึงความรู้ของจิตที่มันส่งออกไปตามสัญญาอารมณ์ให้มาอยู่ในจุดที่เฮากำหนดให้ สิอยู่ได้นานเท่าไรก็ยิ่งดีกลางวันก็ได้กลางคืนก็ได้เดินยืนนั่งนอนได้หมดในอิริยาบถทั้งสี่ กำหนดจะนี้จุดนั้นอันนี้เป็นการดึงความรู้ให้มาอยู่ในจุดใดจุดหนึ่ง ที่แรกมันก็มาหน่อยไปหลาย เล็งเขาเล็งเขามันก็มาอยู่พ่อเครื่องไปเครื่อง นักเขาก็เล็งเขามาอยู่พี่หลายออกไปหน่อย นักเขาเต็มทีอยู่กับตัวเจ้าของไปเลย บ่ได้หนีไปไสแม้สิปากสิเว้าสิเดินสิไปสิมาทุกอิริยาบถซึ่งแสดงออก อยู่ในใจอยู่กับใจตลอด รู้ใจอยู่ทุกระยะคือมีสติคือความตัวระลึกรู้ อยู่กับใจ ใจก็บ่ไปบ่มาอยู่กับตัวเจ้าของเอง เมื่อว่าอยู่ในตัวเจ้าของเองอย่างเดียวอย่างว่าแล้ว กำลังของจิตใจหรือพลังของจิตมันสิแก่กล้าหรือเปล่า บ่ได้เที่ยวบ่ได้เล่นบ่ได้หัวบ่ได้ไปหันไปนี่จับหันจับนี่ อารมณ์ของเฮาเนี่ยคล้ายๆกับว่าเฮาออกกำลังกายแต่การทำงานว่าเศร้ามันก็เหนื่อยอยู่เป็นธรรมดา เรื่องของคิดก็เหนื่อยคือกัน นักเขาบางคนจนเกิดเป็นโรคประสาท หลงหน้าหลงหลังไปเลย ถ้าเฮามาอยู่ในจุดใดจุดหนึ่งแล้วโอ้โหมันก็ได้พลังเกิดขึ้นล้นเลย แม้แต่ฝรั่งเขาก็ยังเฮ็ดสมัยนี้ อย่างอยู่ในเท็กซัสเจ้าของไปเข้านั่นเขาก็มาศึกษา เฮ็ดจังเลยสิพิจารณาในสิ่งเหล่านี้ เขาก็เคยมาฟังเทศน์ฟังธรรมเขาเลยเมียคนไทย แต่หมอนั่นเป็นนายช่างสำหรับแก้ไขเครื่องบินในเครื่องของเครื่องบิน ถ้าหากคิดไม่ได้หมอก็ว่ามาท่องมาเข้าสมาธิกำหนดจุดจุดใดจุดหนึ่งนานๆสักก่อน จังคอยไปคิดใหม่ ถ้ากำหนดได้นานเท่าไรก็ไปคิดได้ง่ายแก้วาง นี่เอาไปใส่ ในการ เฮ็ดเครื่องยนต์กลไกเลยนี่ แต่ว่าเฮาจะมาใส่กำลังของจิตนี่เพื่อสิพิจารณาถึงความเป็น มาของเฮาความเป็นอยู่ของเฮาความสิเป็นไปในการข้างหน้าของเฮา อันนี้ เฮาก็รู้จักแต่ความเป็นมาแน่กับบ่รู้จักละเอียดนี่ ความเป็นอยู่ปัจจุบันนี่ก็มีแต่หาอยู่หากินว่าจะได้อยู่ได้กินแล้วก็ว่าดีเลย ความสิเป็นไปข้างหน้าบ่รู้จัก ได้รู้จักว่า ถ้าว่าตายแล้วก็ไม่แล้วไปเลย ถ้าหากเข้ามากำหนดจิตใจมีพลังที่พิจารณา เบิ่งจิตใจเจ้าของมีสติกำหนดจดจ่ออยู่ทุกระยะแนบสนิทกับจิตทุกเวลา อันนี้จิตใจนี่สิมีพลังใหญ่โต สามารถที่ให้อยู่ในจุดใดจุดใดจุดหนึ่งได้ทั้งวันทั้งคืนก็ยังได้ ถ้าเราทดสอบเบิ่งกันยังได้เวลานอนถ้าเขามีสติอยู่กับจิต นอนหมดคืนนี่ อยากให้มันหลับมันก็บ่หลับเลย แต่ว่า บ่มีเมื่อยบ่มีล้าบ่มีหิว กำหนดเจ้าสิหลับมันจะเป็นจังไดเวลามันสิหลับ ใจมันสิไปอยู่จังได มันสิมาจังได ตั้งสติกำหนดจดจ่ออยู่ แต่ถ้าหากผู้บ่มีสติมันก็จะหลับจะหึง แต่นั่งกำหนดอยู่กับนึกพุทโธพุทโธมันก็หลับไปก่อนก็ไม่ได้ลังคน นั่นเรียกว่าสติอ่อนนี่ มีแน่น้อยหนึ่งเพื่อป้องกันไม่ให้เป็นบ้าก่อน ถ้ามันซ้ำก็นั่นก็เลื่อยไปทางไม่เลย ฉะนั้นพระพุทธองค์พยายามให้เล็งสติในตัวสำคัญ เป็นตัวต้นตอที่แรกในการประพฤติปฏิบัติศีลธรรม มีสติกำหนดจิตใจว่าสิอยู่ในสิ่งนี้แหละ หรือนกตัวอย่างว่าเฮาสิมีงานสิกำหนดอยู่ในสิ่งที่เฮา ทำนี่แหละ สมมติว่านับเงินก็กำหนดอยู่ถึง ถ้าจิตใจเผลอไปทางอื่นก็หลงหน้าหลงหลังไปอีกเรื่องนึงก็ได้ ถ้าจิตใจอยู่มันไปเรียนหนังสือก็เรียนเก่ง เรียนรู้ได้ง่าย ถ้าหากเฮาพยายามดึงจิตใจให้มาอยู่ในจุดที่เฮากำหนดให้ มีสติรอบรู้อยู่ สติตัวนี้ตอนนี้พ่อป้องกันคนเฮาบ่ให้เป็นบ้าเพราะให้อยู่ในบ้านในเมืองได้ ถ้าลองเผลอสติหลงหน้าหลงหลังเขาบ่รู้หั่น เขาก็ว่าคนเป็นบ้าว่าหัวซ่าแล้วนั่น ไปเรียนหนังสือกับปึกๆหนาๆให้จังได๋ก็บ่ได้เอาแล้วลืมบ่แล้วลืมอยู่สิ ตัวสตินี่ตัวสำคัญกว่าหมู่ ถ้าหากมีสติกำหนดจดจ่อว่าอยู่ในสิ่งนี้ รู้อยู่แล้วจิตใจจะมีพลังขึ้นมา สามารถที่จะควบคุมจิตใจให้อยู่ในอำนาจของเขาเลย จนกว่าจิตใจมันย่อม ใจมันย่อมเรื่องของสติแล้วมันว่าไปใส่กันไป เพราะว่าสิไปพับสติมันรู้แล้ว ไปบ่ได้ ตรงนั้นก็อยู่ในจุดนั้น ถ้าหากเป็นอย่างนั้นได้มันก็ลงสู่สมาธิได้แล้ว นั่งอยู่ก็เป็นสมาธิ แต่ว่ามันมาลงเป็นสมาธิขั้นต่ำนี่หลาย กวดตาดกวดยู่อยู่ก็เป็นสมาธิ ฉันจังหันอยู่มันก็เป็นสมาธิแต่อยู่ในจุดใดจุดหนึ่ง ฉะนั้นพระเจ้าพระสงฆ์พระเจ้าให้เอาของร่วมลงใน บาตรแห่งเดียวให้มองอยู่แต่มองนั้นบ่ได้ให้มองไปทางอื่น เพื่อให้พิจารณาใน อาหารต่างๆมาเป็นจังรูปใดวิธีใด เพื่อที่ให้ นำจับตัวจิตใจของเจ้าของได้ครับ มันมักกันไหนมันบ่มักกันไหน อันไหนมันว่าดีอันไหนมันว่าบ่ดีอยู่หั่น จดจ่ออย่างมันก็เป็นเรื่องสมาธิไปในตัวแหละ กำหนดจนสั่น จนกว่า สติกับจิตใจทันกันทุกระยะละเป็นสมาธิที่บ่ได้ยาก แต่กำหนดขอย่ำได้ก็ได้ กำหนดดอกย่ำได้ก็ได้ เขาในภวังค์ ถ้าเขาขั้นต่ำมันพิจารณายังบ่ค่อยได้ต้องเข้าขั้นกลาง เข้าขั้นกลางในพิจารณาไปได้กว้างขวางใหญ่โต ขั้นกลางคืออุปจารสมาธิ แต่ว่าขั้นสูงนั่น เขาพักผ่อนได้ใช่หรอกเขาไปหันว่าเห็นยัง มีแต่ลักษณะของจิตอย่างเดียว ถ้าหากเข้าฝึกหัดได้แค่นี้ก็นับว่าดีเลย เรื่องของปัญญามันนั่นแทรกเข้ามาในความสงบนั่นแหละ ถ้ามันบ่เกิดก็ คันสงบหลายก็บ่ดีเลยบัด สงบหลายก็อยากอยู่ซื่อๆด้วยเกิดเป็นคนขี้เกียจขี้คร้านมาง่ายไปเลย สงบหลายมันบ่รู้จักความต้องพิจารณาถึงความเป็นจริง มันสงบก็ได้มันวิ่งไปวิ่งมาก็ได้ มันสงบบ่ไปไสก็ได้ มันหลายแบบในเรื่องของจิตต้องรู้จักลีลาของจิตหมดทุกระยะ เมื่อเพิ่นรู้ได้อย่างนั้นแล้วจิตใจเฮาสามารถที่จะ นำไปใส่ได้หลายอย่างไม่ไปค้นคว้าถึงความเป็นมาแต่ก่อนเป็นจังได ค้นคว้า ในเรื่องสิไปข้างหน้าเป็นจังได ค้นคว้าในเรื่องปัจจุบันนี่ทำรูปเลย อันนี้สิได้อ่านหรอก คันนี้ล่ะเพิ่นว่าอดีตอนาคตมันดับ มีแต่ปัจจุบัน คือมันรู้ปัจจุบันหมดทุกอย่าง ว่ามันบ่ได้คิดไปทางอดีตบ่ได้คิดไปข้างหน้าคืออนาคต อยู่ในจุดเดียวหั่นโลด เห็นอยู่ในมองเดียว ถ้าของแล้วนั้นมันดับอดีตอนาคตหมดมันก็บ่ไปกับมัน มันก็อยู่จะได้ตัวเจ้าของไปใส่มาใส่ก็ อยู่ร่วมกันไปหั่น เอาพิจารณาได้ด้วยบัด พอมันจิตเข้าความสงบแล้วมันว่างกายไปแล้ว หนีไปเที่ยวมาจากศาสตร์จากภพตั้งแต่ก่อนมาเกิดอยู่มุมใดแก่เลย เพิ่นก็มองไปทะลุผู้โป่งหมด เกิดมาศาสตร์ไหนสร้างบาปสร้างกรรมแบบใดได้บาปหน่อยหน่อยหลายหลายขนาดใด คุณค่าของบาปมันเป็นอย่างไรคุณค่าของบุญเป็นอย่างไร เพิ่นรู้จักคุณค่าหมดนี่ แต่โดยมากคนเฮามันมีแต่ได้ยินแต่ซื่อซื่อได้บ่เห็นโตจริงของเพิ่นนี่ ต้องรู้จักว่าบุญเป็นจังไดบาปเป็นจังได มีลักษณะแบบใด แต่เฮาบ่เห็นโตเฮาก็ยังว่าได้จังลม ลมมันร้อนก็รู้จักลมมันเย็นก็ยังรู้จักนั่นอาศัยร่างกายนี่ อาศัยเนื้อหนัง ถ้าพูดถึงว่าอาศัยลิ้นก็รู้จักเผ็ดจักขมจัก หวานจักส้มแล้ว เพิ่นก็แต่งไว้หมดแล้วในอายตนะทั้งหกตาหูจมูกลิ้นกายใจ คันว่าใจว่าคันถืออารมณ์บ่ดีก็พึ่งพังคือโลดสุดตัวแห่ง ซึ่งลิ้นซึ่งแมนเบิดเนี่ยนะทั้งหกอย่าง แต่บาตาเขามีสติเรารู้ทันหมดเพราะมันของอยู่ในตัวของเขา ตาก็อยู่นี่ตามันก็เห็นรูปหูมันก็ได้ยินเสียง ลิ้นมันก็หูจักรส ดังมันก็หูจักกลิ่นของมันนี่มันเปลี่ยนแปลงจิตใจได้บ่ทัน ตลอดจนถึงจิตใจ ถ้ามีสติอยู่ทุกระยะแล้วมันจะไปมุมไหนแค่ไหนเขาไม่ได้สนใจหรอกปล่อยให้มันล่วงไปเลย ถ้าหากว่าตั้งจิตใจไว้อย่างนั้นบ่มีความทะเลาะบ่แบ่งกันบ่มีความ พยาบาทอาฆาตจองเวรกันหรอกต่างคนก็ต่างเบิ่งของไผของมัน รักษาจิตใจให้อยู่ในตัวเจ้าของได้แล้วก็ดีเท่านั้น แต่ว่าอย่างอื่นมันรักษาได้แต่แนวนี้บ่ใครรักษาเลยคนเฮา ปล่อยไปโดนผู้นั้นปล่อยไปตำผู้นี้อย่างนั้น แล่นตำหน้าตำหลังอยู่ ปานกันกับหมาวอน ถ้าหากรักษาจิตใจให้อยู่ในตัวเจ้าของบ่ได้อิจฉาอาฆาตผู้ใดแล้วโอ้ยดี แค่นี้ก็เป็นศีลธรรม แต่แล้วจนทำจิตใจเกิดความสงบ เป็นสมาธิแล้วค้นคว้าถึงเรื่องปัญญาแรงยิ่งสิหูจักปัญญาไปหลาย ธรรมะอันใดใดอยู่ในนี่หมดพระพุทธองค์มันค้นไม่ได้ตัวเจ้าของอันนี้ว่าได้เบิ่งมาดื่นนี่ ธรรมะทั้ง 84,000 มาธรรมขันธ์ แต่แล้วหลายคนนั้นส่วนละเอียด แต่อยู่ในตัวของไผของมันเนี่ยบ่ได้อยู่บนอื่น แต่ความละเอียดทั้งมันมองไม่เห็นมองเห็นแต่ของ มองด้วยสายตาเนื้อทั้งนอก มันต้องมีตาทั้งในเข้ามาอีก ตาทั้งในมันก็เกิดขึ้นได้หรือถ้าหากจิตใจสงบ มันเนี่ยบ่เคยเห็นก็เห็นนะบ่เคยได้ยินก็ได้ยิน มันเป็นของแปลกๆขึ้นมาโลดถ้าผู้ใดสิกล้าเฮ็ดกล้าทำได้ก็โอ้ยเห็นเป็นผลขึ้นมาทันทีบ่น้อยก็หลาย ขึ้นอยู่กับเหตุคือการกระทำของเฮา นี่เรียกว่าการประพฤติปฏิบัติในทางพุทธศาสนา พุทธะอยู่แล้วถึงแม้ว่าเพิ่นจะ เสด็จดับขันธ์เข้าสู่ปรินิพพานแล้วก็ตามแต่ธรรมะทั้งหลาย ทั้งคุณทั้งโทษทั้งธรรมะ ที่เพิ่นบัญญัติไว้ยังมีประจำโลกอยู่ตลอดกาลนี้ แต่เฮาเรียกว่าเฮาถือธรรม ว่าปฏิบัติธรรมแต่ปฏิบัติไปบ่ทันถึง ได้ตั้งแต่ทางนอกแต่ทางใน ก็เลยบ่ได้เห็น คือจังพวกพระเจ้าพระสงฆ์เรียนจบ ปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกฮอดประโยค8ประโยค9เบิดนักธรรมสันติโทเอกเห็นเบิด นั่นไม่เรียนซื่อมาเนี่ย ได้แต่ซื่อแต่บ่ทันเห็น ของนี่มันเกิดมาจากมุมไหนของกายของใจ มันเกิดไปจากตัวเฮานี่เบิดนะเพราะมันไปเกิดอยู่ในหนังสือ นั่นแม่นเพิ่นไปแต่งไว้แต่งแล้วก็บ่คือกันนี่ไปคนละลูกแล้วแต่จริตนิสัยของไผของมัน ฉะนั้นธรรมะที่แท้จริงมันจะต้องเป็นทั้งหู้ทั้งเห็นไปพร้อม หู้นี่ก็หู้จักซื่อหู้จักตามสมมติโลกที่เขาว่ากัน แต่เห็นเนี่ยเห็นในจิตใจเจ้าของเอง ทั้งรู้ทั้งเห็นเรามันจะเสียหายสงสัย ถ้าว่าท่านก็ แฝงไปหลายแบบ เลยบ่จักอาเซียววันไหนตอนนี้ นักเขาก็เรียนรู้เลยเป็นสั้นนั่นสั้นนี่มาเทียบทางโลก ไปหาเงินหาทองไปทางอื่นผุนตัวมันไปทางไกลหรือ ว่าได้เห็นไปตามความเป็นจริง เพิ่นจะให้รู้ในเรื่องความเป็นจริงในชีวิตความเป็นมาเป็นอยู่ของเฮานี่ และความจะเป็นไปข้างหน้าร่างกายแตกสลับแตกดับไปนี่สิไปไส สิอยู่จังได เวลาบ้านตายสิเฮ็ดจังได ก่อนสิมาเกิดสิมาจังได คนทั้งเรื่องเล่านี่กันเห็นชัดเรื่องเล่านี่แล้ว ผู้ใดก็ตื่นหมดนะบ่กล้าอยากมาเกิดอีกหรอก แต่คันมาเกิดก็มันแค่เก็บตายก็แต่แค่เก็บตายเขาบ่ชอบเลยชอบจะเกิดอย่างเดียว แต่ถ้ามีแค่เก็บตายคันบ่แค่บ่เก็บบ่ตายแล้วโอ้ย ก็บ่บ่อยู่แล้วฆ่ากันตายแต่มันหาบ่อยู่บ่กินเนี่ย แต่พระพุทธองค์เพิ่นมองเห็นแล้วว่าอันนี้มันเป็นกองทุกข์กันนึง เกิดก็เป็น ทุกข์แก่ก็เป็นทุกข์ตายก็เป็นทุกข์ อยู่เสียละแต่เฮาเห็นว่าเป็นของสุขก็เลยอยู่นำกันไป ถ้าหากว่าเข้าสู่ความสงบได้แล้วเห็นว่าเป็นของสุขอยู่ตลอดกาล บ่ฮู้จักเฒ่าบ่จักแก่บ่จักหยังว่ามันแต่โตสิว่าตายบัดตายมากก็บ่จักวันอยู่หรอกห้องหาพ่อหาแม่ไปเลย เลี้ยงไปหมดเงินหมดทองจักใส่ร่างกายก่อนนี่ ผู้ละ ฮอดผู้ละร้อยกว่าปีก็มี หมดสิ่งของไปจักเท่าไหร่นี่ เลี้ยงเท่าไรก็แห้งจ้อยแห้งแห้งแล้วผลสุดท้ายก็เลยตาย อารุ่นก็มาเกิดอีกก็มาเลี้ยงกันอีกอยู่นั่นแหละ เลยบ่จักจบสิ้นจักเสีย หมุนเวียนเปลี่ยนแปลงกันอยู่พระพุทธเจ้าเพิ่นพิจารณาซั่น จนพิจารณาเห็นมาของเรานี่มันเป็นภัยใหญ่ ภัยใหญ่ก็หมดเป็นมหา เอื้อนจิตใจว่าเป็นมหาโจรพาเฮาไปทุกข์ไปยาก พอใจมันก็บ่ฮู้จักกิเลสหากเฮาว่าดึงเข้ามาสู่ธรรมะ ถ้าเห็นธรรมะซะก่อนจะสิฮู้จักว่าของเรานั้นมันเป็นภัย ในวัฏสงสารนี่เป็นภัยหมดทำกองฟืนบักใหญ่ พอมาเกิดมาแก่มาเก็บมาตายมาทำลายกันยุ่งเหยิงอยู่เลยจักเท่าไรครับเท่าไรกัน อ้ายก็บรรดาสิงสารสัตว์ที่อยู่ในน้ำในบก ทั้งตายทั้งเกิดทั้งเกิดทั้งตายกันอยู่ เราพระพุทธเจ้าพ้นสงสารมนุษย์โลกเลย นานๆจะได้มาจัดในโลก มาดึงคนขึ้นไปสู่ความสุขความจริง นี่อยู่แล้วอยู่ในตัวของอะไรของมันแต่หังบ่แค่เอาซื่อๆแต่หันไปในทางอื่นบ่เพิ่นบ่สอนแล้วเพิ่นห้ามไปเพิ่น ท่านบ่สอนไปแล้วบอกไปแล้วเพิ่นบ่หัวซ่า เลยไปเฮ็ดเพิ่นบ่บอก แต่แล้วก็จักเสียจังไดมันก็เป็นกรรมแนวนั้นก็นำไปจังซั่นแหละ ของเรานี่มันต้องสงสารตัวเองนี่ ถ้าคิดใจลงไปแล้วมองเห็นส่วนลึกลับทั้งหน้าทั้งหลังเลย ผู้ว่าให้บ่มีหรอกคนเฮา ให้สงสารเจ้าของมันโง่หลายจะเปลี่ยนกันมาจะกลับจะกัน โลกหายตายจากเขามาให้เขาเผาเขาขี้อยู่ สุขสัตว์สุขปกเอาไปฝังใส่ขี้ดินนอกนั่นตายน้ำตายบก ไปเป็นสัตว์ทุกประเภทชักเท่าไรกับเท่าไรกัน สงสารเจ้าของเองหั่นแหละเพราะความโง่เขาเจ้าของ อันสำคัญว่าเจ้าของฉลาดแล้วก็ยังสิโง่ต่อไปอีกไกลอยู่ กันรู้จักว่าเจ้าของโง่สิได้แก้ไขเจ้าของเลย มันดีว่าไหนบ่ดีว่าไหนพ้นคิดพิจารณาหาทางสิแก้ไขตัวเองอยู่ แต่ว่าข้อสำคัญว่าเฮาสิฉลาดส่ำไหนสิพยายามดึงจิตใจให้อยู่ในตัวเจ้าของได้ นี่คันได้ยะซ้ำนี่ก็นำว่าฉลาดชั้นหนึ่งเลยนี่ รู้จักธรรมชาติซึ่งมันแสดงอยู่ในกายของเฮา คือความรู้สึกน้อยเดียวเท่านั้น คือจังเฮาหูจักร้อนหูจักหนาวหูจักเย็นอยู่เนี่ย ว่าได้ก็ฮู้จักอยู่สิ แต่ว่าอยากให้เด็กเพิ่นอยู่นี่ฮู้จักมันอยู่ฮู้จักมันไปเท่านี้ก็ยังไคอยู่เด้ จนกลัวสิให้อยู่กับที่เลยก็ให้มันอยู่เลย พออยากให้ไปก็ให้มันไป ฮู้จักหยังฮู้จักใจตัวเจ้าของเองเนี่ยซึ่งว่าเฮามีใจอยู่นี่ แต่ว่ามีอยู่นำกันน่ะมองบ่เห็น ฝึกหัดมาจากเท่าไรเท่าไรหลายสัวคนแล้วก็มีผู้หญิงจนตายถิ่ม บ่ฮู้จักใจเจ้าของ แต่จักสิว่าเป็นคนฉลาดหรือสิว่าเป็นคนโง่แนวใดก็บ่อยากหรอก ให้เฮาพินิจพิจารณาเบิ่งในผู้ใดก็ได้มาฝึกหัดเพื่อสิเอาใจเจ้าของนี่อย่าง พ่อสิได้บวช พ่อรักษาศีลห้าได้บ่หรือพ่อรักบวชให้รักษาศีลแปดศีล10ได้บ่ หรือพ่อสิบวชเป็นเณรเป็นพระได้บ่ หรือมันเป็นนี่อย่างเดียว การผู้บวชเป็นพระแล้วก็ตามถือห่อแต่ทางนอกซื่อๆ ใส่ผ้าใส่หยังสมมุติซื่อๆ แต่ตัวจริงว่าท่านเกิดขึ้นถ้าใจว่าเป็นบ่เกิดขึ้นดอก ใจได้บวชเป็นเณรได้บวชเป็นพระได้สบายแล้ว บ่ได้หวั่นไหวน้ำแน่อื่น ถ้ายังตำหน้าตำหลังอยู่ก็เรียกว่าบวชแต่ทางนอก ทางในบ่ทันได้บวชต้องเล็งเอาเลย เล็งจนกว่าสิฝึกหัดจิตใจเป็นคนสิ มีศีลมีธรรม จังซั่นไม่จังแม่น เพราะฉะนั้นก็ว่าได้บวชเอาทาใหญ่ว่าเป็นตัวไข้แน่แล้ว แต่งานเฮ็ดหยังก็บ่ได้ใส่แต่หมู่ทานั่นทานี่เป็นจิตซี่มือซี่เป็นซั่นนี่ แต่แล้วเจ้าของมันอะไรบ่ได้ทับถมอยู่จักแต่ละสั้นแต่ละหรือ เนี่ยบ่ได้คิดหน้าคิดหลัง ของแล้วนี่มันต้องนะพี่นี่พี่หน้าเบิ่งตัว ใจเจ้าของเป็นเอง รู้เองเห็นเองพระพุทธเจ้าเป็นผู้รู้ยิ่ง แต่เป็นผู้เห็นจริงในเจตนามาพุทธะ รู้ยิ่งแล้วก็เป็นผู้เห็นจริง รู้ด้วยพระองค์เองบ่ได้เฮียนมาจากผู้อื่น เกิดขึ้นในจิตใจของตนเอง นี่พระเจ้าว่าเป็นพุทธะขึ้นมา แต่อย่างผู้ที่เป็นสาวกผู้ที่ได้ยินได้ฟังจากเพิ่นแล้วไปฝึกหัด จนรู้จนเห็นคือเพิ่นแล้ว ก็เรียกว่าเป็นสาวกะคือเป็นเฮียนนำเพิ่นแล้วคนจะค่อยรู้ ถ้าบ่บอกแล้วก็แล้วเลยว่าซั่น อันนี้พระพุทธองค์เพิ่นรู้หรือรู้เองเห็นเองนี่ เราเฮาก็มีคิดใจคือเพิ่นสิบ่มีทางพอสิเฮ็ดได้ว่าได้หน่อยก็ได้หลายก็ใครอยู่ตัว หรือสิบ่ได้สิโลโลเลเลอยู่เพราะเพิ่นปีศาจเพิ่นพบ พอฮอดมือล้มมือตายนี่ก็สิซ้ำนั่น ต้องพิจารณาเบิ่งแน่เด้อผู้ใดก็ได้ นี่ละแนะนำมาเพราะเป็นแนวทางอะละปานนี้ <coughs>